วางมงกุฎสวมเสื้อกาวน์แต่งสามีฝรั่ง ชีวิตปัจจุบันอภิสมัย ศรีรังสรรค์กลายเป็นคุณนาย ขึ้นแท่นผอ.โรงพยาบาล ประวัติมากความสามารถของแพทย์หญิงอภิสมัย ศรีรังสรรค์หรือหมอเบิร์ตจิตแพทย์สาวสมาชิกใหม่ของทีมโฆษก สบค เคยได้รับตำแหน่งนางสาวไทยคนที่ 36 เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล 1999 เป็นนางสาวไทยคนสุดท้ายที่ได้ไปประกวดนางงามจักรวาล จากกรณีนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์ปัจจุบัน หรือสบค กล่าวในช่วงท้ายของการแถลงสถานการณ์ประจำวัน แนะนำสมาชิกใหม่ของทีมโฆษก สบค ที่จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในงานของประเทศในครั้งนี้คือแพทย์หญิงอภิสมัย ศรีรังสรรค์ หรือหมอเบิร์ตจิตแพทย์ที่จะมาให้รายละเอียดร่วมกับทีมงาน สบค ซึ่งจะได้ช่วยกันนำเสนอชุดข้อมูลต่างๆที่จะเกิดขึ้น โดยเป็นแพทย์จิตเวชจากโรงพยาบาลศรีธัญญา และยังเป็นอดีตนางสาวไทย อดีตผู้ประกาศข่าวจึงมีทักษะในการสื่อสาร จะได้มีส่วนช่วยทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆให้แก่ประชาชน ในส่วนที่ตนจะได้รับผิดชอบภาระต่างๆเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ประวัติแพทย์หญิงอภิสมัย ศรีรังสรรค์ หรือหมอเบิร์ตเกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2517 ณ จังหวัดนครปฐม จบประถมศึกษาที่โรงเรียนฐานบินกำแพงแสน มัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน มัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนสตรีวิทยา จบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วุฒิบัตรผู้เชี่ยวชาญสาขาจิตเวชศาสตร์ ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และได้เข้าทำงานที่โรงพยาบาลศรีธัญญากรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรี จากนั้นได้เข้าประกวดนางสาวไทย ประจำปี 2542 ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยคนที่ 36 ได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงามจักรวาล 1999 ที่ตรินิแดดและโตเบโก โดยเป็นนางสาวไทยคนสุดท้ายที่ได้ไปประกวดนางงามจักรวาล จากนั้นได้เป็นผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ต่อมาได้เป็นพิธีกรรายการเฉพาะฉันคือผู้หญิง ทางไอทีวี ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการศูนย์จิตรักกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพ ด้านชีวิตส่วนตัว อภิสมัยได้เข้าพิธีมงคลสมรสกับแอนดริวชาวอเมริกา ชาวอเมริกัน เมื่อวันที่ 21 มกราคม พ.ศ. 2555 ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ